ใช้ของแบรนด์เนมมือสองเนี่ยมันดูน่าเกลียดมันดูจนหรอ เดี๋ยววันนี้เนี่ยใครที่มีความคิดเห็นอะไรนะคะ เตรียมมือคอมเมนต์กันรัวๆได้เลยค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะทุกคน พอดีว่าโมสเนี่ยไปเห็นกระทู้นะคะในเว็บ Pantip นะ แล้วก็มีกระทู้หนึ่งเขียนว่าใช้ของแบรนด์เนมมือสองเนี่ยมันดูจนมันดูน่าเกลียดหรือเปล่า ตัวเจ้าของกระทู้เนี่ยนะคะเขาก็ตั้งกระทู้ขึ้นมาแล้วก็ถามประมาณว่าเออการที่เราใช้ของมือสองเนี่ยมันดูน่าเกลียดไหมถ้าเกิดว่าเขาอยากจะซื้อของมือสองมาใช้เนี่ยมันจะทำให้คนมองดูค่ะว่าเออเป็นคนจนและอยากจะใช้ของแบรนด์เนมอย่างนี้หรือเปล่าโมสก็เข้าไปนั่งอ่านอ่านดูนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกของโมสอะโมสรู้สึกว่าการใช้ของแบรนด์เนมมือสองอะมันไม่ได้ดูจนหรือมันไม่ได้ดูน่าเกลียดนะ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าของมือสองที่คุณซื้อมาน่ะมันเป็นของแท้จริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเล่นของมือสองนะคะโมสคิดว่าจะต้องเป็นคนที่แบบมีความเซียนในการเล่นของแบรนด์เนมอยู่ในระดับหนึ่งเลยอะแล้วก็หลักๆก็คืออยากจะให้ระวังกันก็คือเวลาที่รับของค่ะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยไปรับแบบนัดรับได้นะ แบบส่งกันมือต่อมือเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ แล้วก็ยื่นเงินให้อะไรอย่างเงี้ยโมสว่าอย่างเงี้ยโอเคน่าเชื่อถือได้ แต่ก็อย่างว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณดูของเนี่ยเห็นของที่รับมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าดูไม่เป็นเนี่ยมันก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการเล่นของมือสองค่ะ อย่างแรกที่คุณต้องมีก็คือความเซียนในเรื่องของแบรนด์เนมค่ะ คุณจะต้องดูเป็นว่ากระเป๋าใบนั้นเนี่ยมันแท้หรือว่ามันปลอม เรื่องต่อมาค่ะก็คือถ้าอยากจะเล่นของแบรนด์เนมมือสองเนี่ยควรจะซื้ออะไรบ้าง ส่วนตัวโมสคิดว่าของแบรนด์เนมมือสองที่ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อนะคะ จะเป็นพวกกระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็ของที่มันต้องใช้บ่อยๆใช้ทุกวัน เพราะว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยลองคิดดูว่าคุณใส่เงินใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเราใช้เงินสดกันเป็นประจำอยู่แล้ว ก็จะมีการหยิบเข้าหยิบออกนะคะ แล้วก็เงินเนี่ยมันไม่ค่อยสะอาดอะส่วนใหญ่มันก็ไม่ใช่แบงค์ใหม่ใช่ไหมคะ เวลาที่เรารับมาเรา control ไม่ได้เนาะ ก็จะเป็นการที่ใช้แบงค์เนี่ยใช้เหรียญเนี่ยใส่ลงไปหยิบเข้าหยิบออกมันก็จะทำให้มีการแบบร่องรอยการใช้งานที่เยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้กระเป๋าตังค์เนี่ยโมสแนะนำว่าให้ซื้อเป็นมือหนึ่งดีกว่านะ เพราะว่าถ้าซื้อเป็นมือสองเนี่ยกระเป๋าตังค์สภาพมันจะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หรือว่าถ้าใครอยากได้จริงๆค่ะ ก็ให้ดูใบที่สภาพดีๆ แล้วก็ราคาเนี่ยคุ้มค่า อันนี้ก็ถือว่าผ่านค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าใช้ของมือสองเนี่ยมันจะดูจนหรือเปล่า มันน่ารังเกียจไหม โมสคิดว่าไม่นะ เพราะว่าเวลาที่เราซื้อของแบรนด์เนมมา ลองคิดดูถ้าสมมติว่าคุณไปเจอเพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนถือกระเป๋าแบรนด์เนมมา เราจะรู้ได้ไหมว่ามันเป็นมือหนึ่งหรือว่ามันเป็นมือสองถูกไหมคะ อย่างดีก็รู้แค่ว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นของแท้เนี่ยโมสคิดว่าไม่มีใครมานั่งสนใจอยู่แล้วว่า ถือใบนี้มาของแท้นะ แต่ว่าเธอซื้อมือสองมาหรือเปล่า มันไม่มีทุกคน
Music licensing reimagined.
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะซื้อมือสองเนี่ยก็ซื้อได้เลย ขอแค่ให้มันเป็นของแท้แค่นั้นเอง เพราะว่าเวลาที่เราแต่งตัวแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันดูไม่ดีถ้าคนเขาจับโป๊ะเราได้ สมมติเราใช้ของปลอมคนจับโป๊ะเราได้เนี่ยทุกคนเรื่องใหญ่เลยนะ ต่อจากนี้ไปคือใส่อะไรคนก็จะแบบเดาเราว่าแบบของปลอมหรือของแท้อะทุกคนมันก็ไม่คุ้มกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถามว่าใส่ของแบรนด์เนมมือสองเนี่ยน่าเกลียดไหมโมสว่าไม่น่าเกลียดนะ ดูออกว่าเป็นคนที่แบบรู้จักใช้เงินด้วยซ้ำเพราะว่ากระเป๋าบางรุ่นเนี่ยซื้อมือสองมาราคาดีกว่านะคะ แต่ก็ตัวที่เป็นสภาพที่สภาพใหม่ๆนะแบบ mint condition นะทุกคน แล้วได้มาราคาดีโมสคิดว่ามันคุ้มค่ากว่าซื้อมือหนึ่งอีกนะ แล้วก็ถ้ามาถามว่ามันดูจนหรือเปล่า มันก็โยงมาจากคำถามเมื่อกี้นะคะว่ามันดูน่ารังเกียจไหม แล้วก็มีใครสังเกตหรือเปล่า มันดูจนไหม มันจะดูจนได้ไงทุกคน เราถือของแบรนด์เนมอยู่แล้วมันเป็นของแท้ มันก็ต้องดูดีมีราคาสิ มันจะไปดูจนได้ยังไงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อของมือสองนะคะ ใครเล่นของมือสองอยู่เนี่ยไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องไปแบบแคร์แบบสายตาหรือว่าเสียงนกเสียงกาผู้ใดค่ะทุกคน สิ่งที่เราต้องแคร์ก็คือเราใช้ของแท้ไหมมดย้ำเสมอนะคะ ถ้าใช้ของแท้เนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นมือสองมือสามมือสี่มือห้านะทุกคน
Music licensing reimagined.
ของแท้ก็คือของแท้ค่ะ เพชรก็คือเพชร มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ โอเคไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อตามกำลังทรัพย์ของเราไม่ได้เดือดร้อนใครนะคะ แล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนตัวเองด้วย ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องสนใจค่ะ ใช้ของแบรนด์เนมมันช่วยเสริมสง่าราศีเราอยู่แล้วค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสอง ใช้ออกมาดูดีแต่งตัวดูดีคุมโทนตัวเองให้ดีนะ ยังไงก็เลิศค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ของมือสอง ซื้อของมือสองเนี่ยแล้วรู้สึกว่าแบบ เออกลัวคนเขาจะมาดูถูกมาอะไรหรือเปล่า เบะปากใส่ทุกคน เบะปาก โอเคไหมคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นอะไรที่มันแบบว่ามากกว่านี้นะ อยากจะแตกยอดไปกว่านี้ หรือว่าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมดจะไปอ่านแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า
Music licensing reimagined.
นะ เหมือนแบบกลุ่มสาวๆ เพื่อนๆแก๊งสาวคุยกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ และสำหรับใครที่ชอบนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โมสด้วยนะคะ แล้วถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยสามารถแชร์ไปให้คนที่รักแบรนด์เนมเหมือนกับเราเนี่ยได้ดูด้วยนะ และสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องประเด็นฮอตอะไรต่างๆเกี่ยวกับแบรนด์เนมที่คนในสังคมก็พูดถึงกันอีกนะคะ อย่าลืมค่ะที่จะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ กดเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันมานั่งเมาส์กันอีกค่ะทุกคน
Artlist dot i o.
โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย adios.